โอเคค่ะ
พร้อมหรือยังคร
พร้อัมนะ
บ
ถ้ามีผิดพลาดประการใดโปรดฟังมันผ่านไป มา one two three go.
เธอคือเพลงแห่งหัวใจ เธอคือเพลงแห่งแสงดาวพรางดาว ส่องประกายให้ชีวิตฉัน ในเวลาที่ฉันมืดมน เธอคือคนที่ให้ควา
ร้องตามเลย
มสำคัญ อยู่และฝันอยู่อีกไม่ไกล เธอคือเพลงที่เปลี่ยนน้ำตาให้เป็นแรง ทำให้ฉันอยากสู้ไป นี่คือเพลงที่เขียนในหัวใจที่เต็มไปด้วยรัก แต่งขึ้นมาจากเพลงของเธอ เพื่อขอบคุณที่เธอรักกัน เพลงที่ฉันมอบให้เธอที่แทนคำว่ารัก ที่จะมีเธอเท่านั้น เธอที่ดีแสนดีเธอที่มองฉันด้วยหัวใจ เธอที่ทำเพื่อฉันทุกอย่าง อยากจะตอบแทนคำว่ารักที่เธอให้มา ด้วยเพลงแห่งหัวใจ
มามามา
เธอคือเพลงแห่งหัวใจ เธอคือเพลงแห่งฝันดี ทุกคืน จากชีวิตที่หลับไม่ลง เธอคือเพลงที่เปลี่ยนน้ำตาให้เป็นแรง ทำให้ฉันอยากสู้ไป นี่คือเพลงที่เขียนในหัวใจที่เต็มไปด้วยรัก แต่งขึ้นมาจากเพลงของเธอ เพื่อขอบคุณที่เธอรักกัน เพลงที่ฉันมอบให้เธอแทนคำว่ารัก ที่จะมีเธอเท่านั้น เธอที่ดีแสนดี เธอที่มองฉันด้วยหัวใจ เธอที่ทำเพื่อฉันทุกอย่าง อยากจะตอบแทนคำว่ารักที่เธ ให้ ด้วยเพลงแห่งหัวใจ
โอ้ย นิ้วเจ็บหมดเลยอ่ะ พอฟังได้ไหมอ่ะ
เพลงแรกพอได้ไหมฮะ
เราสามารถออกเป็นศิลปินคู่ได้ไหมคะ
พอได้นะ
เยี่ยม
เขาพร้อมอุดหนุนเราอยู่แล้ว
ค่ะ เมื่อกี้เขาไม่ได้ฟังนะอุดหูอยู่ ไม่ใช่ไม่
ร้องตามได้ก็ช่วยร้องกันเนาะ
ใช่ค่ะ เมื่อกี้ไม่ได้ร้องนานนะเพลงเมื่อกี้ชื่อเพลงอะไรนะ
เพลงแห่งหัวใจ
ดีมาก
ของคนสวย
พูดเรื่อยไป ถามว่าดีใจไหมดีใจ เดี๋ยว ยังไม่สำใจ
จ้ะ หนำจ้ะ
สาแก่ใจไงยังไม่สาแก่หนำใจไง
อยากฟังอีกสักเพลงไหมฮะ
รวมกัน ถามนิ้วเขาก็ไหม
<laughs>
เดี๋ยวนะเพลงต่อไปดีกว่า
จัดให้ได้ป่ะล่ะ
ฮะ
จัดให้ได้ไหม
ได้ครับ
พร้อมไหมฮะ
เหม่ง
แล้วทุกคนว่าเพลงอะไร ใครร้อง ใครร้อง พร้อมหรือยังครับเนส
ฮะ
พร้อมหรือยัง
แป๊บนึงได้ไหมอ่ะ ครั้งที่แล้วก็ยังรอเหม่งเช็คสายได้เลย แป๊บนึง ไหนวะ
นี่เมื่อวานได้ข่าวว่าคอนเสิร์ตโคตรหล่อ 4-5 ชั่วโมงใช่ไหมฮะ
อืม
ไบเนสนี่ถ้าเนสยังเล่นอย่างนี้นะ6 ชั่วโมง เอาเวลาไปลองคอร์ดดีกว่านะ
อย่าเพิ่งว่านึงนะเหม่งมันมีอะไรนะซีเหรอ ได้อยู่
มาได้แล้ว <laughs> ทุกคนครับไม่ถึง6 ชั่วโมงแล้วครับ <laughs> โอเค
ขอโทษนะคะพร้อมจะฟังยังคะ โอเค มา
เอาแล้วนะ
one two เหม่งตีเหม่งอย่าตีเร็วนะ
เดี๋ยว ครับ
หนึ่งสองสามสี่ ตบมือช่วยหน่อยแล้ว รู้ว่าฉันก็เป็นใครนะ ธรรมดาไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร ก็ไม่เท่าไรฉันรู้ว่าฉันก็แค่พอใช้ อาจจะไม่เราใจ เธอนั้นเลยแล้วกัน รู้ไหมว่ามันมีอีกตั้งเยอะ ที่เธอมีนั้นไม่ได้สำคัญ ได้จะนารู้ไหมว่าเรามาที่เธอไว้ถ้าเพียงแค่สายตา บอกดีไม่เป็นไร ฉันนะเวลาแค่นี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ชนะที่ไม่ชนะ No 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 อย่าเพิ่ง say no ใช้เวลาหน่อยอย่าเพิ่งใจร้อนคิดให้ดีดีแม้ไม่ใช่คนที่ perfect ดี ไม่คิดว่าตัวดีนั้นดีเหลือพอ อย่าเพิ่งใจร้อนคิดนานก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนคอยดูก่อนแม้ว่าจะมีมากมายอะไรพอ ฉันจะให้เราและลองคบกัน ได้ไหม เก่งมากเลยอ่ะ เฮ้ยไม่คิดว่าจะเล่นเก่งขนาดนี้เลยอ่ะ
เออ
ดูดินิ้วพรุนหมด พอฟังได้ไหมคะ
มันก็พูดไปอย่างนั้นแหละ
เมง
จ้า
เขาเพิ่งซ้อมวันนี้แค่วันเดียวเอง
อืมเหรอ
ไม่เพลงหัวใจเขาเล่นได้อยู่แล้วไงเพลงอย่างหัวใจอ่ะแต่อย่าเพิ่ง say no ตอนซ้อมก็บอกว่าเมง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 เล่นเร็วได้ไหมเห็นไหมเมื่อกี้ที่เพลงหัวใจยังบอกเขาว่าอย่าบีบเร็วเลยเขาอุตส่าห์บีบช้าให้ แต่พอ
โอ้ยหายใจมากก็ได้
ไม่แต่พอเพลงอย่าเพิ่ง say no ใช่ไหมเนทบอกว่าเมงเมงเมงอย่าตีเร็วหน่อยมันไม่ feel ไม่ feel แล้วไม่เห็นใจเพื่อนเลยมือเพื่อนพุนอะ อะไร โอ้ยเดี๋ยวโดนฟัน อะไร
ฟังได้แล้วครับ
ทำไม
พอแล้ว
ไม่เล่นแล้วเหรอ
เออ
อะไรอ่ะ
โอ้ย